สวัสดีนะคะ อ่าวันนี้ดาวก็พามาชมต้นพันธุ์ทุเรียนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลไซส์หนึ่งเมตรนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ตอนนี้เราก็กำลังทยอยขนทุเรียนเอามาลงเพื่อที่จะจะส่งให้ลูกค้านะคะอ่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเล ไซส์ถุงเบอร์สิบไซส์นี้นะคะอ่ามูซังคิงมาเลเลยนะคะ ถุงเบอร์สิบไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตร สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะต้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้ ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ สวยมากนะคะ มูซังคิงมาเลของแท้จากประเทศมาเลเลยนะคะ ต้นพันธุ์ ปีนี้เราก็กำลังสั่งต้นถอนมาลงอีกแล้วนะคะ ลงไว้ขายปีหน้าอีก ชุดนี้เป็นชุดต้นพันธุ์ของปีที่แล้วที่เราสั่งมา แล้วก็มาเลี้ยงถุงปลายปี พอมากลางปีเราก็มาขายเป็นไซส์หนึ่งเมตรได้แล้วนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากสมบูรณ์แข็งแรงเลยนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่านะคะ ประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะคะหนึ่งเมตรกว่าเดี๋ยวมันจะได้ แต่ว่าบางต้นก็จะไม่ถึงกว่านะคะจะอยู่ที่แต่ว่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะ อ่าลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้สวยมากเลย มูซังคิงมาเลนะคะ ต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลต้นต้นพันธุ์จากประเทศมาเลเลยนะคะ เขาจะใช้ ต้นกล้าทุเรียนป่าทั้งหมดเลยนะคะ ต้นพันธุ์ของมาเล จะทนต่อเชื้อโรคแล้วก็สภาพอากาศ ต้นพันธุ์สวยพร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้ อ่าลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ชุดนี้ต้นละสองร้อยแปดสิบบาท ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู อืม ต้นพันธุ์จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยนะคะ อ่าทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลไซส์หนึ่งเมตรนะคะ อ่าของทางร้านของเราก็จะมีไซส์อ่าไซส์ถุงใหญ่นะคะ ถุงใหญ่ตอนนี้กระโดงต้นพันธุ์หมดแล้วนะคะ เพิ่งหมดวันนี้นะคะ มูซังคิงมาเลไซส์ถุงใหญ่ แล้วก็ไซส์หนึ่งเมตรกว่ากระโดงนะคะ ที่ได้ลงคลิปไปเมื่อประมาณไม่ถึงอาทิตย์ ตอนนี้ต้นไม้หมดนะคะ กระโดง ตอนนี้มูซังคิงมาเลไซส์ใหญ่เรามีเฉพาะกิ่งเพน แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดนี้นะคะ เป็นอ่ามูซังคิงมาเลไซส์ถุงเบอร์สิบ อ่าถุงเบอร์สิบ ไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะ ต้นพันธุ์ สวยนะคะ สวยสมบูรณ์มากเลย ต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลยนะคะ มูซังคิงมาเลทนต่อสภาพอากาศแล้วก็เชื้อโรคนะคะ ตัวนี้ใบเขาจะใบเขาจะใหญ่ ใบเขาจะใหญ่แบบนี้นะคะ ของมาเลเลย สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ไซส์นี้ต้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ มูซังคิงมาเล ของเปตงก็มีนะคะ เดี๋ยวดาวพาไปดู อันนี้เป็นของบ้านเรานะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่เสียบยอดที่เมืองไทยบ้านเรา เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างนิดนึง อันนี้เป็นมูซังคิงของเบตงนะคะ เสียบยอดบ้านเรา อ่ะผลจะเล็กกว่านะคะ ดูลักษณะใบมันจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ลักษณะใบของเขา ใบของเขาจะเล็กแบบนี้นะคะ ใบจะเล็ก เล็กกว่าเยอะเลย เดี๋ยวพาไปดูของมาเล อันนี้จะเป็นของมาเลเลยนะคะ ของมาเลใบเขาจะโตแบบนี้ ความแตกต่างก็จะมีความแตกต่างให้เห็นของต้นพันธุ์นะคะ นี่อันนี้เป็นของมาเลนะคะ ดูลักษณะใบของเขาจะโตมากนะคะ พวงใบยาวแล้วก็โตแบบนี้เลยนะคะ ใบจะโตมากของมาเล อ่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่าชุดนี้ไซส์หนึ่งเมตรนะคะสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ต้นไม้พร้อมปลูกเลย อ่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ต้นไม้ของเราจะมีไซส์หนึ่งเมตรหลายสายพันธุ์เลย ต้นพันธุ์สวยพร้อมปลูกนะคะ สวยมากด้วย อันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ สายพันธุ์หลายสายพันธุ์นะคะไซส์ต้นใหญ่ ตอนนี้เราก็กำลัง ขนต้นไม้มาเพื่อที่จะส่งแบบกรงให้กับลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าที่ออเดอร์ต้นไม้เอาไว้ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ของเราก็มีการจัดส่งหลายช่องทางนะคะ อย่างตรงนี้ที่ให้ให้ลูกค้าดูอยู่เนี่ยนะคะ เป็นต้นไม้ที่เราเอามาใส่กรงพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยตรงนี้ใส่กรงไปรษณีย์นะคะพรุ่งนี้มูซังคิงมาเลของลูกค้าที่ได้ออเดอร์มาเจ็ดร้อยต้นนะคะ ทั้งหมดอของลูกค้าส่งไปภาคเหนือภาคอีสานอยู่ที่สี่ร้อยต้น แล้วก็ส่งไปภาคกลาง ส่งไประยองนะคะสามร้อยต้นนะคะมูซังคิงมาเลชุดนี้ อันนี้เราก็เอาเอามาเตรียมที่จะใส่กล่องไปในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะจัดส่งเหมากล่องเหมือนทุกๆวันนะคะเหมากล่องไปรษณีย์แล้วก็ส่งกล่องเคอรี่นะคะ จะส่งทุกวันเลยร้านเกษตรยุคใหม่นะคะอ่าลูกค้าสามารถมาคัดต้นไม้หน้าร้านได้มาให้มากเลยนะคะ สาขาสองอยู่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้หน้าร้านนะคะ หน้าร้านอยู่ตรงนี้ อ่าลูกค้าสามารถมาคัดเลือกต้นไม้เองหน้าร้านได้เลยนะคะ ต้นไม้สวยทุกไซส์เลยนะคะ มาคัดหน้าร้านได้เลย อ่าพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีการส่งกล่องเคอรี่แล้วก็เหมากล่องไปรษณีย์กันเหมือนเดิมเหมือนทุกๆวันนะคะ กล่องไปรษณีย์นะคะค่าส่งอยู่ที่อ่าแล้วแต่แล้วแต่อ่าพื้นที่แล้วแต่จังหวัดนะคะ แล้วแต่ภาคจะไม่เท่ากัน ลูกค้าสามารถสอบถามทางไลน์ได้นะคะ ว่าส่งไปจังหวัดไหนอะไรรายละเอียดเดี๋ยวน้องแอดมินเขาก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ อ่าต้นไม้ที่เราเตรียมที่จะส่งให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ สวยสมบูรณ์ทุกต้นเลยนะคะ สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะอ่าเรามีหลายสายพันธุ์นะคะตอนนี้ไซส์ต้นไม้กำลังสวยสวยทุกไซส์เลยไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตร อ่าหนึ่งเมตรกว่า แล้วก็เก้าสิบแปดสิบเซนทั้งหมดเลยนะคะ อ่าต้นไม้สวยมาก เดี๋ยวดาวก็จะพาไปชมอ่าทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์หนึ่งเมตรกิ่งเพนกันอีกนะคะ เดี๋ยวไปชมทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้แยกต้นออกมา อันนี้ลักษณะนะคะ ลักษณะต้นเดี่ยวเลยเนี่ยให้ดูเป็นต้นๆแบบนี้ ต้นเดี่ยวเขาก็จะสวยสมบูรณ์แบบที่เห็นเลยนะคะ มูซังคิงมาเลย อันนี้ไซส์หนึ่งเมตรนะคะ ต้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งเมตรกว่านะคะ จริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่าดาวจะบอกแค่หนึ่งเมตร อ่า เพราะว่าเดี๋ยวบางต้นมันจะได้หนึ่งเมตรพอดี แต่ส่วนมากจะเป็นเมตรกว่า เมตรสอง เมตรสามแบบนี้นะคะ ก็เอาที่หนึ่งเมตรแล้วกันนะคะ เอาที่มันต่ำสุดอะเนาะ แต่ถ้าได้สูงสุดไปก็จะไม่มีปัญหาเนาะ แต่ว่าถ้าต่ำไม่ถึงมันก็จะมีปัญหา เนี่ยโคนต้นอวบแข็งแรงมากนะคะ มูซังคิงมาเลต้นพันธุ์ของแท้จากประเทศมาเลเลย ดูลักษณะใบ ลักษณะความแตกต่างนะคะ จะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นมูซังคิงมาเลนะคะ อืม มูซังคิงมาเลสวยนะคะ ต้นไม้สมบูรณ์มากเลย เดี๋ยวจะให้ให้ดูอ่าใบของไทยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบให้ดูกันเนาะ อ่า อันนี้เป็นมูของไทย ให้ดูนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า ลูกค้าสามารถสังเกตได้เลย อันนี้เป็นของมาเลนะคะ ของมาเลใบจะโต เดี๋ยวเอาเอาของไทย เอาของไทยมา มา มาขยับให้ลูกค้าดูหน่อย ว่าความแตกต่างของต้นไม้ เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยเอามาแล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นของไทยนะคะ นี่ ดูความแตกต่างนะคะ มาเลกับไทย อ่า ต้นนี้เป็นของมาเลนะคะ ต้นไซส์แบบว่าใบเขาจะโตแล้วก็ยาวปื้ดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของมาเล แล้วก็ขยับมาตรงนี้นิดนึง อ่า อันนี้เป็นของไทย อันนี้เป็นของไทยนะคะ อันนี้เป็นมูที่เราเสียบยอดที่บ้านเรานะคะ เสียบยอดที่เมืองไทย ดูลักษณะใบ อ่า ลักษณะใบนะคะ เนี่ยใบใบจะแตกต่างกันเลยนะคะ ใบจะแตกต่างกันเยอะเลยนะคะ เนี่ยของไทยกับของมาเล อ่า เนี่ยความแตกต่างของมาเลใบจะโตยาวมาก ของไทยใบจะเล็กนะคะ อันนี้ความแตกต่างของสองสายพันธุ์ของสายพันธุ์เดียวกัน มูซันคิงนะคะ แต่ว่า อ่า เสียบยอดที่ไทยใบจะเล็กแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ของมาเลนะคะ เสียบยอดที่มาเล ต้นพันธุ์ของแท้จากมาเลเลย ใบเขาจะโตยาวแล้วก็หนานะคะ ถ้าเสียบยอดที่ไทยใบเขาจะเล็กเรียวแล้วก็สั้นแล้วก็บางแบบที่เห็นนะคะ มันมีความแตกต่างอยู่นะคะ อย่างที่ลูกค้าหลายคนมาบอกว่าปลูกมูซังคิงตายหมดนะคะปลูกของไทยแบบเนี้ย เพราะว่าต้นไม้ของไทยมูซังคิงจริงๆมันทนต่อสภาพอากาศมาก แต่ถ้าเป็นของไทยอ่ะนะคะ ถ้าเป็นของไทยอ่ะมูซังคิงมันจะอ่อนแอกว่า เพราะใบของเขาจะบางกว่าแบบนี้นะคะ เนี่ย แต่ถ้าของมาเลใบมันจะหนาปืดแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้สวยมากนะคะ ดูดูความหนา ดูความหนา ดูดูเปรียบเทียบกันนะคะ เนี่ย อันนี้ของไทยนะคะ ของไทยกับของมาเลดูนะคะ ความโตความความโตความยาวมันจะแตกต่างกันเลยนะคะ เนี่ยใบลักษณะใบ เดี๋ยวเอามาให้ดูก่อน อืม อันนี้เป็นของไทย ดูของไทยกับของมาเลนะคะ ความแตกต่าง อ่า อันนี้ของมาเล อันนี้ของไทยนะคะ ของของมาเลอ่ะใบจะโตแล้วก็ยาวแบบนี้ ของไทยอันนี้เป็นของไทยใบจะสั้นมากนะคะ เนี่ย ใบเล็กแล้วก็สั้นแล้วก็บางกว่า อันนี้คือความแตกต่างเลยนะคะ มาเลกับไทย มีความแตกต่างกันเยอะเลย อืม ลูกค้าสามารถดูได้นะคะ ถ้าไปซื้อต้นไม้ที่ร้านอื่นก็เหมือนกัน เราก็สามารถเปรียบเทียบได้ ของไทยกับของมาเลใบจะไม่เหมือนกันนะคะ ความแตกต่าง ชุดนี้สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยมูซังคิงมาเลดูนะคะ เนี่ยไซส์หนึ่งเมตรกว่านะคะ ชุดนี้ตกเมตรห้าเลยนะคะ สวยมากเลย บางต้นก็จะได้เมตรห้านะคะ ต่ำสุดก็หนึ่งเมตรนะคะ ชุดต้นนี้แค่อ่าสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ <coughs> เนี่ยต้นไม้สวย ไซส์หนึ่งเมตรกว่านะคะ ต้นไม้สวยมาก ลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำสำหรับชุดนี้นะคะอ่ามูซังคิงมาเลนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่านะคะเนี่ยต้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ชุดนี้แพนสวยมากนะคะ สวยทุกต้นเลยอ่าอันนี้เป็นชุดใหม่อีกแล้วนะคะ ชุดเก่าอ่ะที่ที่ได้ลงไปหมดแล้วนะคะ วันนี้เราเปิดชุดใหม่เนี่ยอ่าคัดต้นสวยๆสวยงามแบบนี้นะคะอ่าสวยงามแบบนี้เลย เอามาส่งให้กับลูกค้านะคะ ในวันพรุ่งนี้เลย ต้นสวยมาก ดูเพนของแต่ละต้นนะคะ สวยมากเลย เพนของแต่ละต้นสวยมากนะคะ จะมีกิ่งเยอะนะคะ ถึงว่าชุดนี้ไม่ใช่กระโดง เป็นกิ่ง เป็นกิ่งแพนนะคะ เป็นกิ่งแพนก็จะมีกิ่งเยอะแบบนี้ เนี่ยความแตกต่างให้ดูอีกรอบนึงเนี่ยมาเลกับของไทยนะคะ อันนี้ของไทย อันนี้ของมาเล ความแตกต่างของใบมันจะให้เห็นเลยต้นไม้สวยนะคะ ชุดนี้ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจจะปลูกทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิง แนะนำเป็นของมาเลเลยนะคะ ลักษณะผลน้ำหนักผลได้มาตรฐานนะคะ อ่าผลก็อยู่ที่ สี่ห้ากิโลนะคะ ของมาเลถ้าเป็นของไทยน้ำหนักอ่าผลก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะนะคะ อันนี้ของมาเลเลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ห้ากิโลนะคะ เนี่ยต้นไม้สวยมากเพนสวยมากนะคะ ชุดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ช่วยจริงเลยจุดนี้
เพนสวยมากเลยชุดนี้นะคะ เป็นชุดใหม่ที่เราเพิ่งจะเปิดวันนี้เลยนะคะ ชุดเก่าวันนู้นหมดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดใหม่อีกแล้ว ชุดใหม่จะเป็นต้นหัวทั้งหมดนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาก่อนก็จะได้ก่อน จะได้ต้นพันธุ์ที่สวยสมบูรณ์แบบที่เห็นเลยนะคะ เราก็จะคัดต้นสวยให้ลูกค้าก่อนนะคะ เข้ามาก่อนก็จะได้ต้นสวยไป ดูลักษณะต้นนะคะ เพนสวยมากเลย สวยทุกต้นเลยนะคะ ชุดนี้ ชุดอ่าไซส์ต้นใหม่ด้วยนะคะ ต้นพันธุ์เราเปิดวันแรกครั้งแรกเลยนะคะ ชุดนี้ ชุดเก่าวันนู้นหมดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดใหม่อีกแล้ว ลูกค้าสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ ชุดนี้ต้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ชุดนี้ลงกล่องได้นะคะหนึ่งกล่องอ่าจะใส่ได้สี่ต้นส่งกล่องของเคอรี่ ถ้ากล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องก็จะใส่ได้หนึ่งร้อยต้นนะคะ ต่อหนึ่งกล่อง อ่ามีการจะส่งหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะจะส่งแบบลงกล่องเคอรี่ หรือว่าแบบเหมากล่องเหล็กไปรษณีย์นะคะ เหมากล่องเหล็กไปรษณีย์นะคะหนึ่งกล่องก็อ่าจะใส่ได้หนึ่งร้อยต้น กล่องเคอรี่หนึ่งกล่องก็จะใส่ได้อยู่ที่อ่าสี่ต้นนะคะ ต้นไม้สวยมากนะคะ ชุดนี้อ่ามาก่อนจะได้ไซส์สวยไปก่อนเลย จะคัดต้นสวยให้ก่อนเลยนะคะ สวยมากชุดนี้สวยมากเลย สวยทุกต้นนะคะสำหรับมูซังคิงมาเลชุดนี้ของเรา ชุดเปิดวันแรกเลยนะคะ ต้นหัวทั้งนั้นสวยสวยทั้งนั้นเลยนะคะ อ่าดูลำต้นลักษณะลำต้นสวยมากนะคะ เดี๋ยวให้ดู ดูลำสวยมากเลยนะคะ มูซังคิงมาเลนะคะ ต้นพันธุ์จากมาเลเลย เป็นต้นพันธุ์ที่แข็งแรงมากนะคะ เพราะว่าเป็นต้นกล้ามาเลทั้งหมดเลย เป็นทุเรียนภูเขานะคะ แต่ลูกของเขาจะโต สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะวางอ่า ไอ ดี ไลน์ไว้หน้าคลิปเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้